เพิ่งจบไปนะคะกับงานเทศกาลอาหารของช่องเราเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาคมที่ผ่านมา
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาหาอะไรอร่อยกินที่งานของเรา เห็นว่า traffic ในงานอ่ะมีคนมาถึง 3 ล้านคนเลยนะ ก็คือดีใจแล้วก็รู้สึก happy มากๆที่เห็นคนชอบกินของอร่อยๆมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ในงานของเรา
ปกติอะหนึ่งครั้งเราจะจัดแค่1ปีเท่านั้นนะคะ
แต่ปีนี้พิเศษหน่อยด้วยอากาศที่มันเย็นขนาดนี้อะเนาะเซ็นทรัลชลบุรีสู่เซ็นทรัลศรีราชาใครที่ยังติดใจนะคะ
จาก ค่ะ
วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้ก็รีบพุ่งตัวไปที่เซ็นทรัลศรีราชาได้เลย
กับงาน East Fluencer Food Fest
ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ภาคตะวันออกเอา 5 อินฟลูเอนเซอร์สายกินมารวมตัวกัน แล้วก็พาของอร่อยร้านดังจาก 4 จังหวัดมารวมไว้ที่นี่กว่า100ร้านทัพมาโดยเจ้าถิ่นฝั่งชลบุรีช่องบนโลกนี้มีแต่ของน่าอีทช่องพี่สาวสุดน่ารักพี่กินกับเชอมาด้วยพี่ปูเป้จากระยองระยองหมิวกระต่ายป่าจากจันทบุรีช่องดังจากฉะเชิงเทรา8ริ้วสตอรี่แต่ก่อนจะถึงวันงานเราขอกระซิบบอกร้านเด็ดๆให้ทุกคนฟังก่อนละกัน
นำ และ ตาม พี่หมิ และ
ลูกชิ้นในปิงมาผลิตลูกชิ้นใหม่ๆกันในงาน
อร่อยเหมือนนายปิงต่อยอยู่ในปาก
แจงรอนอาหารที่ไม่ได้หากินง่ายๆจากร้านแจงรอนแม่นิพาซอยรสชาติเหนือแต่จากร้านข้าวซอยคนงาม
ข้าว เผือกหิมะตลาดจีนชากแงวที่เป็นที่หนึ่งในใจของใครหลายๆคน
ขนมจีนร้านดังจากศรีราชาร้านขนมจีนมันอบชีสยืดกินต้อนรับลมหนาวฝรั่งแช่บ๊วยยำแซ่บๆน้ำปั่นสดชื่นสดชื่นจากร้านไอขนมของ
มัน ฝรั่ง ขนม
TikToker ที่กำลังเป็นกระแสขนมต้องชูดก็มาในงานนี้ด้วยเค้กกล่องใสที่มีให้เลือกหลายสิบหน้าจากร้านบุษบาเบเกอรี่กินเอาใจเด็กๆสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลตดูไบถางหูลู่จากร้านไมแคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาอินทรีขูดในตำนานจากร้านก๋วยเตี๋ยวปลาฟาร์มไข่เต่ามันม่วงลูกยักษ์เจ้าดังหาดวอนรุ่งเรืองไข่เต่า soft serve ที่เสิร์ฟมาพร้อมขนมปลาของร้านฮามะยากิหมูแดงฉ่ำๆกับเมนูข้าวปลิดวิญญาณจากร้านหมูเนื้อทองทงนมสดเขาก็ขนขนมปังปิ้งนุ่มๆราดซอสฉ่ำๆมาด้วยไก่ฉีกอัญชลีที่ให้เยอะมากๆไส้แตกและบาร์บีคิวซอสฉ่ำๆ
ด้วย ของ ดี้ สุก ซอฟ หมู ทอด มี พริก ข้าวหน้าหมูกรอบทอดน้ำปลาที่กินได้ทุกวันจากร้านฉันง่วงมากที่เป็นสายกินอย่าลืมมาเจอกันนะที่งาน
ใคร
East Fluencer Food Fest
จัดที่ลานกิจกรรม Outdoor ของเซ็นทรัลศรีราชาที่
วัน
7-3 ธันวานี้นะทุกคนอย่าลืมมากันนะ